ได้ปืนแล้ว
Double kill. Wipeout.
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ได้ปืนแล้ว
ช่วยด้วย
Dominating.
หมดตี้ตึงงี้เอาลงไงไหวอะ แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ไปตรงนั้น
ช่วยด้วย
Unstoppable.
ขอบคุณนะ
Rampage.
เยี่ยมเลย
ฉันกำลังถูกล่า
ศึกนี้เดือดใครจะครองแชมป์
ช่วยด้วย
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ขอบคุณนะ
Killing spree! Killing spree! Killing spree! Killing spree!
โชว์ฟอร์มงี้ทีมแชมป์
Team Wipeout.